สวัสดีครับ วันนี้ผมคิงชุมพรจะมา ปีนต้นทุเรียนเล่นๆกัน แบบสไตล์บ้านๆไปชมกัน นะจ๊ะ โอ้โหลมแรงลมแรง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของผม ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วย เย้ปีนได้เลย ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดใจ เดี๋ยวต้นทุเรียนมัน ไม่โอเคแล้ว นี่ครับ ปีนทุเรียนต้นทุเรียนแบบบ้านๆนะชอบคลิปนี้กดไลค์ด้วย เดี๋ยวไปติดกล้องไว้